ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ กับหลังรัฐบาลไทยออก บ่พอดีแอดบ่ว่างเนาะค่ะ ก็เลยบ่ทันได้ลง เพิ่งจะมาลงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่งจะได้มีเวลาเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ผู้ใดตามเนาะค่ะ สูตรใดเข้าแน่นะคะ สูตรใดเข้าบ้าง แอดอัดไปแน่แล้วล่ะ บ่แม่นว่าบ่ทันได้อัดซะเลย เนื่องจากว่าโทรศัพท์ <coughs> มื้อนี้ร้อนมากเลยค่ะพี่น้อง ปิดไฟห้องน้ำให้ด้วยเด้อลูก อาบเสร็จ เนื่องจากว่าอากาศร้อนแฮงพี่น้อง โทรศัพท์ร้อน ความร้อนสูงนะคะ อัดไปได้พอ 3 นาที ดับปึ๊บ ไปต่อบ่ได้เลยเนาะค่ะ ไปต่อบ่ได้ ก่อนอื่นไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ปิดไฟหลังครัวไหมนั่น หลอดข้างหลังนะลูก ไม่ใช่ สุด สุดเลย โอเค ค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นไปเบิ่งชุดเต็มสามเซียนก่อนเนาะค่ะ ชุดเต็มสามเซียนวันที่ 1 เดือน 3 68 ติดบนล่าง 890 วิ่งรูด 5 กับ 9 จับคู่ 57 50 97 90 3 ตัวหางเดียว 594 94 ไปเข้าบนเน้นๆ เนาะค่ะ เข้าบนเน้นๆ แล้วก็ 54 ตัวนี้คือเข้าที่ตัวตัดนะคะ เข้าที่ตัวตัด ของเฮาก็เลยได้บนล่างนะคะ พี่น้องคะ ได้บนล่าง เข้าบนล่าง ดีใจนำพี่น้องผู้ตาม แนวทางเฮาเข้าจั่งซี้ ใช่ว่าจะได้ผู้ใดเห็นจะได้ทุกคนนะคะ พี่น้อง แอดเข้าใจอยู่ค่ะ เห็นบ่คิดมักเนาะพี่น้องเนาะ ดวงเฮาบ่มีแหมค่ะ บ่จูบบ่จ้าว บ่อยากซื้อ อุ้ย บ่มัก จั่งซี้ก็คือดวงเฮาบ่มี ยามเฮามักก็บ่เข้าซาพี่น้องนะคะ เอา บ่เป็นหยัง สู้กันใหม่นะคะ ของน้องต้าเข้าแต่หลักร้อยนะคะ มันออก 894 น้องต้าเข้าแต่หลักร้อย 0 กับ 7 ไม่มี เซียนสารคามเพิ่นวาง 4 เน้น 6 4 2 9 เป็น 6 6 เป็น 9 อีกแล้วเนาะค่ะ ก็ไปตามกันต่อสูตรใดเข้าแน่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สูตรใดเข้าบ้างเนาะค่ะ สูตรใดเข้าเฮาก็จะไปก่อน สูตรใดหลุดเฮาก็จะคัดออกนะคะ สามสูตรนี่ก็คือ สามหรือสี่พี่น้องเนาะค่ะ สูตรนี้ให้ 0 หลุด อ๋อ สูตรนี้เป็นเด่นบนนะคะ เด่นบนก็หลุดไปซะตัวเดียวนี่นะคะ อันนี้หลุด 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 สี่สูตรนี่หลุดนะคะ เลขเด่นตัวเดียว แต่แอดสิเฮ็ดอยู่ค่ะ อาจจะเอาลงให้เบิ่งอยู่ เพื่อพี่น้องมัก เพื่อมันชนกันหลายๆ ตัวได้ที่ตัวเดียวกันเนาะค่ะ เพื่อชนกัน สูตรนี้นะคะสูตรนี้แทนใบเต็มเลขติดบนล่าง120ไม่มี1ไม่มี2ไม่มี0นะคะ สูตรนี้มาเดินมาแล้ว46งวดเด้อนี่พี่น้อง วันนี้ก็เข้าที่8 9 4 5 4ผลเข้าอยู่ที่ตัวใดคะเข้าอยู่ที่เลข5ค่ะพี่น้องคะ ติดรางเนาะค่ะติดราง งวดที่54ไอ้โอ้ย54จังใดเนาะค่ะ46สันตัวพี่น้องนะคะ งวดที่46เดี๋ยวแอดจะเฮ็ดลงให้เห็นไวๆดอกค่ะ ต้องเดินสายเลยพี่น้องล่อไว้ก็โดนเฮ็ดเสียเส้นซื่อๆเสียเวลา เนื่องจากว่าบ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง งวดที่แล้วได้9กับ4หลุดนะคะงวดนี้ได้5กับ0ผลออกที่8 9 4 5 4มาที่เลข5นะคะ แปรงฟันหรือยังคะ5 4เขาเลยพี่น้องนะคะ มาหลุดอยู่งวดหนึ่งเนาะค่ะชนกันกับสูตรนี้เนาะค่ะ อยู่ที่เลข5นะคะ เดี๋ยวแอดจะลงให้ต่อแต่สูตรนี้หลุดสูตรนี้ก็เดินยาวๆแต่ว่าแอดจะบ่ทันเอาทิ้งนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะหลุดงวดเดียวพี่น้องเบิ่งหัวข้อรถแทนใบเต็มนี่ถือว่าเดินยาวเลย ชุดนี้3สูตรนะคะเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดลงให้เห็นนะคะ เพื่อถือตาต้องใจพี่น้องนะคะ หลายเซียนเพิ่นมีเวลาเนาะค่ะเพิ่นก็ลงทยอยลงเลย สำหรับสูตรแนวทางนี่ บางท่านก็บอกว่า หลอกกันเนาะค่ะ แอดว่าบ่น่าจะมีหลอกกันนะเนาะค่ะ อันนี้หลักหน่วยล่างคือเลข4ซะงวดนี้ แอดจะบวกค่าคงที่ใส่ตรงนี้เพื่อบังคับสูตรให้มันไปต่อ นะคะ2 3 4บ่เป็นหยัง4โตกับบ่มีแต่ลาวพัฒนาเฮาเอง6โตก็มีดอกพี่น้องนะคะเพื่อบังคับให้สูตรเดิน สูตรนี้บ่ต้องนับเด้อค่ะ ถือว่าผิดพลาดไปแล้วแต่แอดจะเอาสถิติด้วยสูตรบวกคงที่บังคับนะคะ สูตรบวกคงที่บังคับ หลุดก็คือหลุดพี่น้องแอดจะบังคับให้มันเดินต่อ อันนี้4ตัวแล้วไม่บังคับแล้วตัวนี้นะคะ เอามันจะไปเมดตัวนี้ หลักหน่วยล่างนะบ่ค่ะสูตรนี้เขา5 4 สูตรมูนี่หลายหลายตัวแล้วคือเอาออกนะคะสูตร4ตัวที่มันหลุด แอดจะให้มันไปคู่กันกับสูตรนี้นะคะ ที่ใส่คงที่ไปแล้วตะกี้ <coughs> โอ้เป่าไทยไหมคะพี่น้อง ชนซี เดี๋ยวแอดจะเอาไปเบิ่งสูตรในเล่มว่าจะพ่อเอาออกมาเสริมบอหลักหน่วยนะคะ สูตรใดเขาแน่ นะคะ หลักสิบล่างรัฐบาลไทย ไปหน่วยสงั่นพี่น้องนะคะไม่มี5สูตรนี้มี5ค่ะ54เดินต่อคือสูตรนี้ นะคะ ไปดูสูตรนี้ก็เข้าที่เลข54ที่หลักสิบล่างเนาะค่ะ เดินต่อพี่น้องเดินต่อ นะคะสูตรนี้หลุดนะคะสูตรนี้หลุด ไม่มี5สูตรนี้ คืออย่างน้อนี่พี่น้อง อ๋อแอดเฮ็ดไว้แต่ว่าได้เอาลงนะคะอันนี้คือลูกผลพลอยได้ แอดลงหลักหน่วยหลักสิบ4สูตรนะคะ เดินอยู่2สูตรนะคะพี่น้อง นี่เมื่อมันเดินอยู่2สูตร เฮาก็จะเอา2สูตรนี่แหละไว้แต่เฮ็ดต่อ สำหรับ2สูตรที่มันหลุดก็ไว้แต่เฮ็ดแต่เทียบชนเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาไปน้ำกัน เขาอยู่2สูตรเด้อค่ะพี่น้องหลักสิบล่าง นะคะ ได้เลข5อยู่2สูตร10บน10บนไม่มี9สูตรนี้ก็ไม่มี9 10บนแต่จำบ่ผิดของเฮาชนอยู่ที่เลข5นะคะ แม่นอีหลีเห็นบ่ค่ะ10บนอันนี้เป็นเด่นบนหลุดนะคะ10บนหลุดหมดนะคะหลุดหมดเอาออกเลยพี่น้อง10บนหลุดหมดเลยนะคะ อันนี้เด่นตัวเดียว เนาะค่ะเด่นตัวเดียว เด่นตัวเดียวสูตรนี้หลุดแต่ว่า หลุด2งวดเอาออกซะนะพี่น้องหลุด2งวดแล้วก็ต้องไปต่อดอกมันจะเสียโอกาส เฮ็ดให้ของหมู่ซื่อๆ8 9 4 5 4 เป็นเดินระยะสั้นแต่แอดกับ จังไดล่ะพี่น้องมันเดินให้จังซี่มัน สูตรเดินตัวเดียวนี่ สูตรเลขเด่นตัวเดียวถ้ามันเดินนี่โอ้ยมันวาสนาคักเลยเด้ค่ะพี่น้องนะคะ เด่นตัวเดียวรัฐบาลไทยอันนี้เด่นตัวเดียวไม่ใช่สูตรบนสูตรล่างเนาะ8 9 4 5 4เข้าค่ะพี่น้อง สูตรมุนันลดก็จะเหลือ2สูตรนี้นะคะ2สูตรนี้ เอาออกมาให้เบิ่งแอดลงหลายอยู่ได้พี่น้องผู้ที่ได้ติดตามเนาะค่ะ อันนี้มันหลุดแต่งวดพุ่นตอนนี้ไม่ได้เอาลงนะคะ สูตรนี้ไม่ได้เอาลง3สูตรนี้ไม่ได้เอาลงแน่นอนเลย มันเอางานมาใส่ขออภัยค่ะพี่น้อง งานอยู่ในเหล่มนะคะ นี้ก็ไม่น่าจะได้เอาลงนะคะ ค่ะเอานั้นออกมาก่อน เอาอันนี้ไว้เนาะค่ะ สูตรเลขเด่นตัวเดียวนี่กับเข่านะคะแอดหาสีบ่ท่าน แอดได้สีนั่นแอดก็เลยแต้มเลยนะคะ เลขเด่นตัวเดียวมันไปหลักร้อยนะคะพี่น้อง ไปหลักร้อย ก็เอาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสูตรเด่นตัวเดียว เนาะค่ะ แอดจะเอามาใส่คู่กันกับสูตรนี้นี่แหละค่ะพี่น้องแอดอัดไปแน่แล้วนี่แหละคลิปมู่นี่แหละที่มันมีสัญลักษณ์เฮ็ดเครื่องหมายถูก เลขเด่นตัวเดียวนะคะสูตรนี้ก็เข้าที่เลข4มาบนล่างเลยค่ะ งวดทัดขึ้นไปได้7มาตองเนาะงวดทัดขึ้นไปได้5มาหา1งวดทัดขึ้นไปได้7อีกเบิ้ลอีกสูตรนี้ล่ะพี่น้องน่าสนใจงวดนี้ได้4มาบนมาล่างเลยนะคะ มาบนมาล่างเลย สูตรเด่นตัวเดียวของเฮารู้สึกว่าจะชนเก่าอยู่หลายสูตรสูตรนี้ก็ได้9นะคะ สูตรนี้ก็ได้เลข9มันยังมีสูตรเลขเด่นหลายตัวอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ สูตรนี้ก็ได้เลข9ถ้าเบิ่ง2สูตรนี้มันจะชนกันบ่นะคะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง โอ้สูตรนี้มันได้ตัวนี้มันได้จับคู่ได้ ได้0กับ5มา50ได้0กับ0มา00ได้2กับ2มา23อ๋อแอดจะเอาเป็นไปเป็นสูตรชนกันเนาะค่ะ เลขเด่น4 5สูตรนี่แอดจะจับใส่กันบ่เนาะนี่เนาะค่ะนี่เห็นบ่งามชิบหายเลยพี่น้องชิบหายว่าซั่น <laughs> โอ้ยขออภัยค่ะพี่น้อง นะคะภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะบัดที่นี่นะคะ ที่นี่สูตรนี่มันไปประกบกันได้อยู่ที่94ซั่นเด้ค่ะ94 4สูตรนี่เอาไปนำกันซะบ่พี่น้อง เนาะค่ะ เอาไปนำกันสรุปว่า4สูตรนี้สูตรเด่นตัวเดียว4สูตรนี้จะเอาไว้ในคลิปเดียวกันเด้อค่ะ เอานี่นำบ่ค่ะพี่น้อง ไปเทียบชนกันเลยเอาบ่ต้องไปเฮ็ดคลิปละสูตรละสูตรเลยค่ะ เอาร่วมแต่ว่ามันสิเบิ่งได้รายละเอียดส่ำใดเดี๋ยวแอดจะพยายามจัดแจงให้ได้รายละเอียดให้มากที่สุดนะคะ สูตรนี้พี่น้องสูตรนี้เป็นสูตรที่แอดมักคักแน่นะคะ มักคักแน่เลยหลุดไปอยู่งวดหนึ่งงวดก้อนนี่ได้1กับ5มาที่37750งวดนี้ได้5กับ9มาบนมาล่างเลยค่ะดีนะประกอบกันออก นะคะได้5กับ9แอดเอาสูตรนี้ละมือของงวดนี้นะคะได้เอาสูตร5กับ9นี่แต่งวดนี้ต้องเบิ่งว่าจะเอาสูตรใด งวดถัดไปแอดเฮ็ดไว้แล้วได้4กับ8สูตรนี้พี่น้องนะคะแคปเอา แคปเอาเด้อค่ะเดินยาวๆเด้อค่ะ สูตรนี้ได้แล้วนะคะทำไว้แล้ว เพราะว่าแอดอัดไปอัดไปโทรศัพท์มันดับพึบลงเลยความร้อนมันสูงพี่น้องค่ะ ความร้อนสูง ชุดสุดท้าย นะคะ ชุดสุดท้าย10บนเข้าที่9 4นะคะ แสดงว่าแอดบวกเพิ่มได้เนี่ยนะคะเพราะว่าเฮ็ดไปแล้วโทรศัพท์มันดับนะคะมันห่อน แม่นค่ะบังคับเลขให้มันเดินต่อนะคะจังมาตามกันต่อเด้อพี่น้อง นะคะ ผลออกที่8 9 4สูตรนี้แอดก็จะบังคับให้มันเดินนะคะ ให้เดิน7 6 7 8 4นะคะ แอดจะบังคับให้มันเดิน เด่นบนนะคะไม่ใช่10หน่วย เป็นสูตรเด่นบน ถ้าเอามาประกบกับ10บนนะคะ เด่นบน อันนี้เด่นบนมาที่หลักร้อยนะคะเราก็เอานะคะพี่น้อง8 9 4ถือว่าเข้านะคะเพราะเขาติดอยู่ที่บน10บนไปที่หน่วย สูตรนี้แอดก็ขอบังคับนะคะขอบังคับใช้ คงที่ บวกเพื่อให้เดินนะคะ บวก7นะคะเพื่อจะได้9บวก7ได้2ได้7ได้14ได้9ค่ะพี่น้องผลออกที่นะคะ 894 ค่ะ บ่แม่นแก้ไขตอนนี้เด้อค่ะ มันหลุดเด้อค่ะพี่น้อง แต่แอดจะบังคับนะคะ จะบังคับให้มันเดินไปต่อได้นะคะ จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นักคำนวณนะคะ จริงๆ แล้วมันหลุดนะคะ หลุดเด้อ เอาแอดคือว่าบ่แก้ไขตัวเลขจังใดจังซั่น แม่นค่ะ เพราะว่าตัวเลขหลัก 10 บนมันแค่สองตัวหนึ่ง ที่นี่มันหลุด เพราะว่าปกติมันเดินมา ถ้ามันหลุดมาเฮาบ่บวกแท้นะคะ เฮาสิลองบังคับสูตรเบิ่งว่างวดหน้ามันจะไปจังใดมาจังใด ถ้ามันมาก็ถือว่าฉลุยนะคะ มันมาก็ถือว่าฉลุย เพราะว่าค่าคงที่ของเฮามัน เฮาสามารถบวกเพิ่มได้นะคะ เด่นตัวเดียวรัฐบาลไทยนะคะ อันนี้ไม่มา 894 54 หลุดนะคะ 1 ก็หลุด อันนี้เด่นบนมาที่เลข 4 อยู่เนาะค่ะ มาที่เลข 4 อยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเฮ็ดให้เบิ่งตอนต่อไปเนาะค่ะ 16 นาที เอา สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง หลายนาทีมากเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ